เพื่อความเป็นอมตะ ฮ่องเต้แห่งต้าเหยียนเหยียบย่ำทั้งหนานหมิง ท่านแม่ตายอย่างอนาถทำให้ข้ามีความคิดอยากจะแก้แค้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่การแก้แค้นนั้น มันหมายถึงการสังหารผู้คน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ท่านแม่ต้องการ หิมะล่ะ ฤดูร้อนหิมะตก ดอกบ๊วยบานสะพรั่งอย่างนั้นน่ะล่ะ ดอกบ๊วย เอ๊ะ เป็นท่านพ่อ ทำไมหิมะถึงได้ตกเจ้ารู้หรือไม่ เออ นี่เป็นฉากที่ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้ว งั้นก็หมายความว่าเจ้าเคยเจอเหรอ หม่อมฉันเพียงเคยได้ยินท่านยายพูดถึง ในเดือนแห่งนี้มีดอกบัวอยู่ตลอดเลยอย่างนั้นสินะ ตั้งแต่ที่ข้าน้อยจำได้ก็มีดอกบัวแล้วเจ้าค่ะ เรื่องนี้ให้ข้าเล่าให้ฟังเถอะ ท่านยายแม่มด พ่อของเจ้าที่จริงแล้วก็เป็นเทวดาดอกบ๊วย เทวดาดอกบ๊วย ใช่แล้วละ นี่เป็นเรื่องที่แม่เจ้าไม่อยากให้ใครได้รู้ แต่ข้าเคยเจอเขาแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น ในวันที่แม่ของเจ้าใช้พลังจิตจนหมดสิ้น สายฟ้าที่เปล่งปลั่งมีหิมะและดอกบ๊วยหมื่นดอกได้หลั่งมาจากท้องฟ้า และหล่นลงมาบนหัวเมืองรอบตัวแม่ของเจ้าเอง เขาพาศพแม่ของเจ้าไป แต่พยายามชุบชีวิตนางก็ไม่สำเร็จ หลังจากที่แม่ของเจ้าเสียชีวิต ลมหิมะเช่นนี้เคยหยุดอยู่ในเรือนของนักบุญหญิงเป็นเวลาหนึ่งปี ครั้งนี้ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะละลายได้ ต้องเป็นท่านพ่อที่มาที่นี่แน่ๆ นี่เขามาหาข้าเหรอ แต่ในช่วงหลายปีมานี้ ไม่เคยได้ยินข่าวของเขาอีกเลย เอ๊ะ ท่านยาย ข้ากลับก่อนนะ ข้าจะต้องขัดขวางไม่ให้ยุจันเชิญนำจดหมายลับมาส่งถึงเมืองหลวงและขัดขวางแผนการขององค์ชายเก้าอย่างแน่นอน เจ้าต้องการหยุดองค์ชายเก้าอย่างนั้นเหรอ ความปรารถนาของท่านแม่ข้าคือต้องการให้กษัตริย์แห่งหนานหมิงปกครองบ้านเมืองให้สงบสุขตลอดกาล ไม่ใช่ความวุ่นวายให้ทั่วล่า ความตายไม่สามารถลบล้างบาปได้ การฟันต่อฟันมันง่ายนัก แต่การให้อภัยก็ต้องมีความกล้าและปัญญาเหมือนกัน เจ้าโตขึ้นมากแล้วจริงๆ สิ่งที่ข้าควรทำก็ทำเสร็จแล้ว จากนี้ไปเจ้าต้องเป็นคนตัดสินใจเองทุกอย่าง ฤดูร้อนหิมะตกน่าแปลกจริงๆ กู้เสี่ยวอิน รีบตัดเสื้อให้ข้าเร็วเข้า พวกเราต้องเดินทางแล้ว ข้าต้องใส่ชุดให้อุ่นหน่อยแล้วล่ะ พี่หงวี ต่อไปพี่ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะนะ ขอแค่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ ข้าจะมาหาเจ้าอีกแน่นอน อย่าพูดมากในใจ เจ้ามีศิษย์พี่หยวนอิงอยู่ไม่ใช่เหรอ อี เจ้าเป็นเทพธิดาที่อยู่ในใจข้าเพียงคนเดียว เอ๊ะ เอ๊ะ อ้ยอ อย่าจับเชือกแน่นขนาดนั้นสิ คิดถึงความรู้สึกตอนลงมาจากหลังม้าได้ไหม นั่งดีๆ อย่าขยับ น่าอายชะมัดเลย ยังทำอะไรไม่เป็นเลยสักนิด ยังต้องพึ่งพาแม่ตัวเองเพื่อเป็นนักบุญหญิงอีก หรือว่าเจ้าขี่ม้าเป็นด้วยหรือยังไง ดึง จอมมารเหรอ เจ้าได้กลายเป็นนักบุญหญิงอย่างเป็นทางการแล้วนะ ความมุ่งมั่นที่จะขัดขวางยุทธภพยังคงอยู่ไหม แน่นอน เราควรล้างแค้นและต้องช่วยคนที่เราควรช่วยด้วย ได้ ข้าจะพาเจ้าไปส่งที่ห้องของยู่จันเฉิน พวกเขาถึงหยินชวนแล้ว หยินชวนเหรอ ทำไมเร็วจังล่ะ ก็ไม่มีเจ้าเขาจะวิ่งเร็วแน่ ข้ายังไม่ขึ้นมาเลย พวกเจ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะ ใจข้าเจ็บปวดมาก ฮงอีเสียนยิง พวกเจ้าเห็นข้าหรือไม่ หยินชวน อ่า ในที่สุดก็มาถึงสักที เจ้าคิดดูดีๆนะ จะให้เขาเก็บเจ้าไว้ยังไงดีกว่า อย่าให้เขาไล่เจ้าไปอีก อาม จะห้ามไปไหนไกลๆล่ะ วางใจเถอะ รีบไปเถอะนะ อืม คึกคักดีจังเลยนะ ที่นี่เนี่ย ถ้าเจอกันอีกจะทักทายท่านอาจารย์อย่างไรดีนะ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ นี่ เจ้าช่วยออกความคิดเห็นหน่อยสิ โอ้ย ท่านยังต้องการความเห็นจากข้าอีกเหรอ ท่านคิดอะไรอยู่ตอนที่ข้าตกลงข้างทางน่ะ เราเป็นแค่หัวไชเท้าที่ไม่มีใครรัก และไม่กล้ามีความเห็นใดๆ หนุ่มน้อย เอาหัวไชเท้าไหม สวยๆ ที่มาข้างทางน่ะ เกินไปแล้วนะ กู้เสี่ยวอิน ข้าคิดว่าถ้าทักทายเมื่อกี้ก็ไม่เลวเลยนะ เอ๊ะ หัวไชเท้าพูดได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> จะเป็นไปได้ยังไง ก็แค่อยากเล่นเอง <laughs> ข้าวาดดวงตาและจมูกมันเองเหมือนจริงสินะ เห็นข้าเป็นยู่จันเฉินแล้วมาอ่อนอ้อนข้าดูสิ เห็นเจ้าเป็นอาจารย์ล่ะ นี่มันแตกต่างกันมากเลย อาจารย์เหรอ อาจารย์ เอ๊ะ เมื่อกี้เจ้าเห็นผู้ชายชุดเขียวผ่านทางนี้หรือเปล่า แม่นาง ในเมืองหยินชวนมีนักดาบผู้กล้าที่เดินทางมาที่นี่เยอะมาก ข้าจะรู้จักได้อย่างไรกันล่ะ อะที่นี่มีผู้คนมากมาย แต่ว่าจะมีสำนักอะไรบ้างนะ มีสิ สำนักชิงเฉิงที่มีชื่อเสียงในเมืองชิง ก็อยู่ที่หยินชวนนี่นะ